รายการที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้ ผลิตด้วยระบบดิจิตอล High Definition ที่ให้ภาพคมชัดสูง
สิ่งแรกที่เราจะทำ
ตำแหน่งเนี่ยตามมาเรื่อยๆ
ตอนนั้นเรียนตามอาคารที่ <laughs>
เป็นอย่างเป็นรปภ ปกติเราอยู่ กับเที่ยง แล้วเราก็อยากจะรู้
คนที่คนเดินกลับมาบอกว่ามีการยิงกันที่สนามหลวงแล้ว เราก็เฉยๆเพราะคนตั้งแสนนี่มันโดนเขาได้ยังไง
ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ก่อนเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา ห้า เดือน
ตอนนั้นประมาณสักสิบโมงเช้า ก็สิบโมงเช้า เขาเอาเอาผมไปทิ้งไว้ ข้างทาง เพราะว่าเข้าไปในแคมป์ไม่ได้คนในแคมป์เขาจำหน้าผมได้ แล้วเขาชี้เป้าให้ดูว่า เนี่ยนะถ้าคุณอยากได้ภาพคุณก็ลุยไปเลย เป็นแม่น้ำเป็นเป็นเป็นลำธารนะ ก็เรียกเซซาโว ไปเรื่อยๆอ้าว ไปเจอภาพเข้า ภาพนั้นก็เป็นภาพ ผู้หญิง นั่งซักผ้าอยู่ ก็จำได้ ว่าเป็นดาราหนัง ผมก็ถ่ายรูปเก็บเก็บเก็บรูปไว้ไว้ได้หมด แล้วผมก็เดินทางกลับมาอยู่ที่จุดนัดหมาย ระหว่างนั้นเสียงเหมือนกับไอ้เฮลิคอปเตอร์มันสตาร์ทเครื่องอะผมอ้าวตายแล้วอยู่ใกล้ๆก็มองไปเห็นว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ นะเขาสตาร์ทเครื่องเพื่อที่จะขึ้นนะบินขึ้นนะ ผมก็หยิบกล้องมา ก็ถ่ายรูป เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นไป
เมื่อวานนี้สุคนชัยอารีช่างภาพสายข่าวอาชญากรรม ไพบูลย์สุขสุเมฆนักข่าว และพจนาดุริยพันธ์ เดินทางเข้าสู่ป่าลึกพร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตามคำสั่งด่วนและลับสุดยอดของหัวหน้าข่าวหนังสือพิมพ์สยามรัฐ
ข้อมูลเราก็มารู้กันในรถว่าเราจะต้องไปไหน เขาบอกว่าไปทุ่งใหญ่นเรศวร ผมก็บอกเอ๊ะทุ่งใหญ่นเรศวรมันอยู่ที่ไหนของประเทศไทย
ทุ่งใหญ่นเรศวรครอบคลุมพื้นที่ป่าราวหนึ่งล้านหกแสนไร่ในจังหวัดตากอุทัยธานีและกาญจนบุรี มีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ล้อมรอบด้วยป่าดงดิบ ความอุดมสมบูรณ์ทำให้ชุกชุมด้วยสัตว์ป่า และกำลังจะได้รับการประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแห่งที่เจ็ดของประเทศไทย
เชื่อไหมว่าเราเจอ สัตว์ป่าเยอะแยะเลยฮะกวางเก้งเนี่ยวิ่งตัดหน้าเรานะฮะต่างๆแล้วสักพักหนึ่งกลิ่นเหม็นโชยมานะฮะ เราก็ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร
ความมืดยามดึกสงัดในป่าผสมกับความอ่อนเพลียจากการเดินทางนับสิบชั่วโมง ช่วยให้ทุกคนหลับสนิทในเวลาไม่นาน วันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ป่าไม้จึงเฉลยปริศนาของกลิ่นแปลกปลอมเมื่อคืน
ไปเห็นแล้วไม่น่าเชื่อนะขนลุกเลยล่ะ นอนอยู่นะมันขึ้นอืดอ่ะ คอหายไปอ่ะหัวเนี่ยหายไปอ่ะ
แม้ได้รับคำบอกเล่าล่วงหน้าถึงภารกิจลับ คือการเปิดโปงพฤติกรรมของกลุ่มทหารตำรวจที่นำอาวุธยุทโธปกรณ์ของทางราชการมาใช้ล่าสัตว์ โดยมีพ่อค้าอุปถัมภ์ด้านเสบียงและเครื่องดื่ม ร่วมขบวนด้วยนักแสดงและสาวสังคม รวมถึงหกสิบชีวิตก็ตาม แต่ความจริงที่พบ ห่างไกลจากภาพในจินตนาการมากมาย
เอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้น มันเป็นลานไงเป็นลานกว้างมากเลยฮะคือกระทิงนี่พอเสียได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ออกมาก็วิ่งก็เข้าฝูงนะ มันต้อนมันก็กราดยิง ทารุณมากบางทีมันขนไม่หมดก็เอาเฉพาะหัวเอาเขามามัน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 เอาเปรียบสัตว์มากมายทีเดียว แล้วกลางคืนยังตามล่าตามยังล่าอีกนะครับ นี่คือนี่นี่คือสภาพที่ที่เราไปเห็นจริงๆที่ เซตาวอเนี่ยนะฮะ
เซซาโวเป็นหนึ่งในลำธารหลายสายของทุ่งใหญ่นเรศวร มีความหมายว่าเสียงสวรรค์ แต่เวลาเพียงไม่กี่วันที่คณะล่าสัตว์ใช้พาหนะและอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพเพื่อการพักผ่อนส่วนตัว แปรเสียงสวรรค์ให้กลายเป็นเสียงโหยหวนของความเจ็บปวดจากกระสุนปืน และความเงียบของซากสัตว์ป่าที่ไร้ชีวิต
ก็เดินทางกลับด้วยอาการหงุดหงิดมาก ไม่พอใจมาก บวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางจุดธูปจุดเทียนนะฮะสาบแช่งเลย แต่ละคนก็เต็มที่กันเลยวันนั้นด้วยความเครียดมากไม่รู้จะระบายทางไหน
ความบังเอิญที่น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อในบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อข่าวเฮลิคอปเตอร์เบลหมายเลขทบหกหนึ่งศูนย์สองของกองทัพบก ตกกลางทุ่งนาที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม มีทหารตำรวจเสียชีวิตหกนาย และบาดเจ็บสาหัสอีกสี่นาย ซึ่งควรจะเป็นเรื่องเศร้าสลดต่อการสูญเสียของกองทัพ แต่ปืนล่าสัตว์หลายกระบอก ตกกระจายปะปนกับซากสัตว์ป่าจำนวนมาก โดยเฉพาะซากกระทิงที่ถูกล่าจากทุ่งใหญ่นเรศวร เปลี่ยนความรู้สึกของผู้รับรู้เป็นตรงกันข้าม
ก็ปรากฏว่า เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นผมถ่ายรูปไว้ได้สามรูป เป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ก็ได้ข่าวว่าที่เขาไปเจอมีแต่ขาอีกเก้งอย่างนั้นน่ะ ไปล่าสัตว์ ทุ่งใหญ่ทุ่งนเรศวรหรือทุ่งอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันซากสัตว์มันมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากมันมากอย่างนี้เราก็ต้องมีมีความวิตกใช่ไหมล่ะวิตกโอ้ใครไปฆ่าไปแกงสัตว์วะ
ได้ข่าวแต่ไม่รู้รายละเอียดนะ รู้ว่าเขาเพราะว่าได้ข่าวว่า เขามาแจ้งว่าเจ้าของบ้านที่คุณทำเนี่ย ตกเครื่องบิน
หนังสือพิมพ์หลายฉบับตามเกาะติดข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง
สมัยนั้นพิมพ์เป็นแสน พิมพ์จนแท่นพิมพ์พังอ่ะขายกันขนาดนั้นเลย
วันที่สองพฤษภาคม คณะนักเรียนนิสิตนักศึกษากลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติซึ่งเข้าไปสำรวจและได้พบกับคณะล่าสัตว์ด้วยเช่นกัน ออกแถลงการยืนยันสิ่งที่เกิดขึ้น
รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นคนอย่างนี้ เขาไม่น่าเขาบอกเขาก็มีหน้าที่การงานดีนะ
รัฐบาลพยายามแก้ข่าวว่าเป็นการเข้าไปปฏิบัติราชการลับ ส่วนซากสัตว์ที่พบ อาจเป็นของฝากจากคนอื่น คำตอบที่ให้แก่สังคมทำให้นายประยูร จันยาวงศ์ซึ่งเบื่อหน่ายการเมืองถึงขั้นประกาศวางปากกามานานกว่าสองปีทนไม่ได้ หันกลับมาวาดการ์ตูนการเมืองอีกครั้ง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชโจมตีรัฐบาลที่ปกป้องผู้กระทำผิด ซึ่งไม่เพียงเป็นกลุ่มคนที่สนิทสนมกับรัฐบาลเท่านั้น แต่หนึ่งในนั้นยังเป็นนายทหารคนสนิทของพลเอกประภาสจารุเสถียร
ความคิดของผมนี่นะ ไม่ควรใช้ตัวนี้ เพราะเอาอาวุธของหลวงที่เขาเอาไปใช้เนี่ยก็ใช้อำนาจ ใช้อำนาจมากเกินเกินขอบเขต
แต่ความรู้สึกเนี่ยมันก็โอ้ทำไมต้องทำกันอย่างนี้ล่ะ แต่ประชาชนไปล่าสัตว์ติดคุกติดตารางแต่ข้าราชการ มีเฮลิคอปเตอร์ ขี่ไปทำไม ไม่โดนติดคุกบ้าง
ถ้าส่วนตัวนะ เรียนก็ไม่ได้มองเรื่องอื่นแต่ว่าเรื่องทุ่งใหญ่เนี่ยเรียนมองมันเป็นเรื่องใหญ่ คือไม่ได้เป็นคนรักธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมแต่มันมีความรู้สึกว่าทำไม คนมีอำนาจเนี่ยถึง เอาของทรัพย์สินของ ประเทศชาติไอ้พวก คอปเตอร์พวกอะไรนี่อันนี้ถือเป็นทรัพย์สินของประเทศชาติที่เหมือนกับประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของแหละว่ากันงั้นเถอะเอาไปทำในเรื่องที่ไม่ควรจะเป็น อย่างการไปล่าสัตว์
ประเทศเรามัน มันจะมีฮอสักลำหนึ่งก็ลำบากใช่ไหม ก็เลยนึก เสียดายยังคุยกับแม่บ้านว่าเราเสียดายน้องฮอเนี่ย
จดหมายและเงินบริจาคจากประชาชนหลากหลายระดับฐานะ ไม่เว้นแม้แต่เด็กประถม ส่งถึงนิสิตนักศึกษาชมรมอนุรักษ์โดยตรง และผ่านหนังสือพิมพ์
คือส่งไปให้ไทยรัฐและบังเอิญไทยรัฐเขาลงให้เขียนในทำนอง มันเหมือนแซทไทร์อะ มันประชดในเรื่องของการทำของคนกลุ่มนั้นแหละ ที่ว่าทำไมทำไมทำไม ลักษณะมันเป็นการลงทุนที่ใหญ่หลวงนะสำหรับการไปเอาเนื้อสักตัวสองตัวเนี่ย แล้วถามว่าไอ้สัตว์เนี่ยมันทำอะไรให้เราเดือดร้อนไหม คือความไม่ถูกใจไงแล้วเราไม่รู้จะไประบายกับใคร
วันที่เจ็ดพฤษภาคม พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา ประธานสัมภาษณ์หนังสือพิมพ์เป็นครั้งแรกว่าการล่าสัตว์ไม่ใช่กีฬาเพราะเป็นการทำข้างเดียว ส่วนการนำเฮลิคอปเตอร์ไปใช้ล่าสัตว์นั้น ควรใช้เพื่อช่วยเหลือทหารตำรวจที่บาดเจ็บตามชายแดนจะเหมาะสมกว่า สารวัตรตำรวจแผนกหนังสือพิมพ์ทำหนังสือขอให้งดลงข่าวที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีใครปฏิบัติตาม
คือข้อเท็จจริงเนี่ยมันปรากฏนะรัฐบาลไม่สามารถที่จะห้ามสื่อมวลชนไม่ให้นำเสนอข่าวได้ แต่ก่อนนี้ไม่ได้เขาห้ามนำเสนอข่าวเขาเซ็นเซอร์ เขาไม่ให้ลงข่าว ประชาชนก็ไม่รู้
แต่ถึงกระนั้น เจ้าหน้าที่ป่าไม้และนักหนังสือพิมพ์ที่เข้าไปทำข่าวต่างถูกข่มขู่คุกคาม
กลางวันนี่ปลอดภัยดีแต่กลางคืนเนี่ยกลับบ้านไม่ได้ครับมีคนตามมีคนสะกดรอย
วันที่ สิบหก พฤษภาคม ผู้คนนับหมื่นมุ่งหน้าสู่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อรับฟังการอภิปรายและโจมตีรัฐบาลกรณีล่าสัตว์ทุ่งใหญ่นเรศวร วันรุ่งขึ้นนายกรัฐมนตรีแถลงว่า ถ้าเป็นการล่าสัตว์จริงจะใช้มาตรา สิบเจ็ด แห่งธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร หรือส่งศาลพิจารณาคดี แต่ต้องรอผลสอบสวนจากคณะกรรมการชุดพิเศษที่ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจหกนายและพลเรือนสามคน
โอ้นายพลทั้งนั้นแหละสอบสอบเหมือนผู้ต้องหา ก็พยายามถามเราว่าคุณรู้ได้ยังไงคุณเอามาจากไหนข่าวนี้มายังไงจนกระทั่งเขาไม่พอใจผมสักเท่าไหร่ก็สอบแล้วก็ไม่ได้อะไรจากผมมากมายนะ
การเข้าไปทุ่งใหญ่นเรศวรของนักหนังสือพิมพ์และนักเรียนนักศึกษาจากชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติในช่วงเวลาเดียวกับคณะพลานบรรดาสัตว์นั้น รัฐบาลตั้งข้อสงสัยได้ถูกต้องว่า ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่แหล่งข่าวที่เผยความลับนั้นคือใครมีเจตนาอะไร เป็นเรื่องที่จะต้องค้นหาต่อไป
ผมมีรูปถ่ายยืนยันนะลองดูนะครับ
ปลายเดือนพฤษภาคม หนังสือราคา ห้า บาทจำนวน ห้าพัน เล่ม ที่มีชื่อว่า บันทึกลับทุ่งใหญ่ จัดทำโดยศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมอนุรักษ์สี่สถาบัน ขายหมดในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ต้องพิมพ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนมียอดขายถึง สองแสน เล่ม บันทึกลับทุ่งใหญ่ นอกจากให้ความรู้เรื่องป่าไม้และสัตว์ป่าแล้ว ยังตีพิมพ์บันทึกประจำวันของสองนักศึกษาที่ได้พบกับคณะล่าสัตว์ด้วยตนเอง คุณเกษมได้กล่าวขึ้นเป็นทำนองว่า ไปยิงมันทำไม มันไปทำผิดบาปอะไรหรือ ซึ่งหญิงคนหนึ่งที่ร่วมรับประทานอาหารอยู่ด้วยก็ได้ตอบขึ้นทันทีว่า เห็นกวางตัวนี้กำลังจะกระโดดหน้าผาเพราะอกหักเราสงสาร กลัวว่ามันจะตายฟรี เลยยิงเพื่อเอาเนื้อมากินดีกว่า
มันก็จะเริ่มคิดต่อ กลุ่มนี้เขาพฤติกรรมเขาอย่างนี้อ๋อเพราะเขามีอำนาจอย่างนี้พอมองย้อนกลับเนี่ยเอ๊ะทำไมไอ้คนนี้ยังยากจนอยู่ทำไมคนนี้โดนจับมันมีชีวิตที่แตกต่างค่อนข้างเยอะ อภิสิทธิ์อะไรต่ออะไรมันก็เยอะ
ไม่รู้ไอ้ผลเขาตัดสินกันยังไงนะ รู้แต่ว่าไอ้ผู้ที่ไปนั่นมันมีลูกแม่ทัพทั้งนั้นนะไม่ใช่เลย
สิบสอง ปีที่รัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรขึ้นบริหารประเทศ สื่อวิทยุและโทรทัศน์ซึ่งขึ้นตรงต่อรัฐไม่มีพื้นที่สำหรับข่าวที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาล เหลือเพียงสื่อสิ่งพิมพ์ โดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ แต่การใช้อำนาจเบ็ดเสร็จ ก็ไม่เอื้อให้ข่าวการเมืองหรือข่าวความไม่ชอบมาพากลจากรัฐบาลเล็ดลอดออกมาเท่าไหร่นัก หนังสือทั่วไปบนแผง จำกัดเรื่องราวให้อยู่ในแวดวงของความบันเทิง แม้มีบางฉบับ พยายามสอดแทรกเนื้อหาสาระทางสังคมบ้าง การเมืองบ้าง แต่ก็ต้องระมัดระวังต่อข้อกล่าวหาที่น่ากลัวที่สุดในยุคนั้น คือ การกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ข่าวการใช้เครื่องมือในราชการทหารล่าสัตว์ป่าที่ทุ่งใหญ่นเรศวร จึงเป็นข่าวใหญ่ในรอบสิบปี กินเวลาต่อเนื่องนับเดือน เกราะอำนาจเผด็จการเริ่มปริร้าวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
คือความไม่พอใจต่อพฤติกรรมที่มันสะสม มันไม่ใช่เกิดวันเดียวพอเรื่องไอ้ไอ้ทุ่งใหญ่นี้เราก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันบึ้มขึ้นมาทีเดียวมันเป็นเรื่องใหญ่มากและเป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ยินน่ะ
เขาก็นินทาว่า ผู้มีอำนาจ ทำไมต้องทำกันอย่างนี้
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์ตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่ที่ล้มล้างรัฐบาล
ย่างเข้าเดือนที่สองนับจากวันที่เฮลิคอปเตอร์ตก ข่าวทุ่งใหญ่นเรศวร ยังคงปรากฏอยู่บนหน้าแรกของหนังสือพิมพ์หลายฉบับ แต่ผลยังไม่ได้จบลงแค่นั้น เมื่อมีข่าวคำสั่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง ลงวันที่ สิบหก มิถุนายน สอง พันห้าร้อยสิบหก ให้ลบชื่อสมาชิกชมรมคนรุ่นใหม่เก้าคนออกจากสภาพการเป็นนักศึกษา สาเหตุมาจาก การออกหนังสือชื่อ มหาวิทยาลัยที่ยังไม่มีคำตอบ ซึ่งวิพากษ์การบริหารงานในมหาวิทยาลัยอย่างเข้มข้น และวิจารณ์การตั้งฐานทัพสหรัฐอเมริกาในประเทศไทย แต่เชื่อกันว่า เรื่องที่เป็นเหตุสำคัญน่าจะมาจากข้อความล้อเลียนนายกรัฐมนตรี ซึ่งผนวกเรื่องการต่ออายุราชการของจอมพลถนอมในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด และจอมพลประภาส ในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเข้ากับเหตุการณ์ที่ทุ่งใหญ่นเรศวร ด้วยสถานการณ์ในทุ่งใหญ่ ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ จึงเสนอขอต่ออายุการทำงานของกระทิงจ่าฝูงเป็นเวลาอีกหนึ่งปีกระทิง สภารักษาความปลอดภัยแห่งชาติกระทิง ความไม่พอใจปะทุขึ้นเป็นการชุมนุมประท้วงของนิสิตนักศึกษา แม้ว่าจบลงด้วยชัยชนะ และอธิการบดีลาออก แต่ยังเหลืออีกหนึ่งข้อเรียกร้องที่ไม่มีคำตอบ นั่นคือ การขอให้รัฐบาลประกาศใช้รัฐธรรมนูญภายในหกเดือน เวลานั้น ไม่มีใครคาดคิดว่า ข่าวใหม่ที่สั่นสะเทือนอำนาจของกลุ่มผู้ปกครองกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง วันศุกร์ที่ ห้า ตุลาคม นักข่าวจากหนังสือพิมพ์หลายฉบับ เข้าร่วมฟังการแถลงข่าวของกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญเพื่อชี้แจงการทำงาน คือเรียกร้องให้รัฐบาลประกาศใช้รัฐธรรมนูญโดยเร็วที่สุด โดยเริ่มจากแจกหนังสือและใบปลิวในย่านชุมชนก่อน ข่าวที่ออกมา ทำให้รองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายกิจการพิเศษแถลงว่า หากมีการเดินขบวนจะจับกุมทันที เพราะขัดกับกฎอัยการศึกที่ห้ามชุมนุมทางการเมืองเกินกว่าห้าคน
มันเป็นความกดดันที่คนก็นั่งมองนั่งมองนั่งมอง อะไรอย่างนี้แล้วข่าวข่าวอย่างเช่นบอกว่าขับรถไปชนต้นไม้และแทนที่จะว่าเราเอ๊ะขับรถประมาทหรือเปล่ากลายเป็นตัดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันมันเหมือนบางคนเขาก็รับไม่ได้
หกทุ่มมันต้องเข้าบ้านแล้วนะคือที่ผมรู้เพราะผมแต่ก่อนนะผมก็เหมือนนะวัยรุ่นนะออกเที่ยว พอหกทุ่มเขาบอกไม่ได้นะอย่ายืนนะโดนจับหมดก็ต้องมันเหมือนกับโดนเราโดนบีบตลอด
จอมพลถนอมกิติขจร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกต้นปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ก่อนจะสละเก้าอี้ให้คณะรัฐประหารโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในปลายปีเดียวกัน จนเมื่อจอมพลสฤษดิ์ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก จึงสืบทอดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่สอง
จอมพลถนอมเนี่ยเขาธรรมธรรมโมแล้วเขาไม่เคยเด็ดขาดเหมือนสฤษดิ์ จอมพลถนอมจอมพลประภาสในกฎหมายมันอ่อนเยอะ คือกฎหมายที่จะบังคับคนคนเกย์คนคนที่ว่าบังคับคนเกย์มันอ่อนลงเยอะแต่สมัยสฤษดิ์คนเกย์ไม่มีนะเพราะเขาเอาจริงๆ
จอมพลถนอมจัดให้มีการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แต่รัฐสภาดำรงอยู่ไม่นาน เมื่อนายกรัฐมนตรีรัฐประหารตัวเองในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยมีจอมพลประภาสจารุเสถียร ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ส่วนบุตรชายคือพันโทณรงค์กิติขจร ซึ่งเป็นบุตรเขยของจอมพลประภาสด้วย ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายรักษาความมั่นคงแห่งชาติ และผู้บังคับบัญชากองพันที่สองกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์
ตอนนั้นตำรวจทหารเป็นเบื่อเป็นเมากันมาก สมัยนั้น แต่ความจริงผมน่ะรักประภาส ทำไม ก็เมื่อก่อนผมทำงานกับเขาไง ตอนนั้นประภาสเขาดังดังกว่าถนอมอีกแล้ว
เขาบอกอุ้ยกบปฏิวัติตัวปฏิวัติแล้ว เออไอ้รัฐบาลเปลี่ยนแล้วปรากฏประกาศมาถนอมปฏิวัติตัวเองแหมผิดหวังมากเลยบ้าเปล่า จะครองอำนาจไปกี่ปีก็ไม่รู้
ความถี่ของการรัฐประหารหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บวกกับช่วงเวลาที่คณะทหารปกครองประเทศต่อเนื่องยาวนาน มีผลให้การพัฒนาประชาธิปไตยของราษฎรหยุดชะงักลงหลายครั้ง
มันอยู่ใต้อำนาจของกฎอัยการศึก ผมจึงไม่ไม่เข้าใจประชาธิปไตย เพราะมันไม่มีประชาธิปไตยเราก็ไม่ได้เรียนรู้ ใช่ไหมฮะ
เขาเล่นอะไรกันคือนี่มองเหมือนเด็กเล่นอ่ะ ไม่ไม่ได้ถือเป็นเรื่อง ใหญ่โตเพราะว่า คนมีอำนาจอ่ะบางทีมันทำอะไรมันก็นึกจะทำอะไรมันก็ทำ
ก็ต่างคนอยากจะเป็นใหญ่ก็คนโตๆแย่งกันเป็นใหญ่ ก็ไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรหรือดูแลพวกเรา สู้พวกนักศึกษาไม่ได้ป้าก็ว่างั้น
ในขณะที่การทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงเกิดขึ้นมากมาย นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งบุตรชายขึ้นดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการคณะกรรมการตรวจและติดตามผลการปฏิบัติราชการ หรือกตป.เพื่อปราบปรามการทุจริตและผู้ที่มีพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคม แต่เสียงสรรเสริญดังอยู่ไม่นาน ความคลางแคลงใจก็เกิดขึ้นกับประชาชน ดังกรณีที่ผู้ผลิตข้าวอย่างไทย ต้องปันส่วนด้วยการเข้าแถวยาวเหยียดพร้อมกับสำมะโนครัวในมือเพื่อซื้อข้าวสาร และตามมาด้วยการขาดแคลนน้ำตาลทราย
เป็นช่วงหนึ่งไม่ไม่ไม่นานผมไม่แน่ใจว่าพ่อค้าหรือรัฐบาลเขากักตุน
เราเราเดาว่ากักแล้วเสร็จแล้วพอแหมข้าวยากหมากแพงก็เป็น ขี่ม้าขาวมาปล่อยข้าวออกมา
วันที่ หก ตุลาคม กลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญกระจายกันแจกหนังสือและใบปลิว ตามที่ได้แถลงข่าวไว้ แต่กลับถูกตำรวจสันติบาลจับกุมได้ สิบเอ็ด คน และจับกุมเพิ่มภายหลังอีกหนึ่งคน หลังจากสอบปากคำ และตั้งข้อหามั่วสุมทางการเมืองเกินห้าคนในระหว่างประกาศใช้กฎอัยการศึก จึงนำไปขังรวมกัน ที่โรงเรียนพลตำรวจนครบาลบางเขน เมื่อตรวจค้นสำนักงานทนายความธรรมรังสีของนายไขแสงสุขใสแล้ว เจ้าหน้าที่อ้างว่า พบเอกสารที่สงสัยว่าจะเป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ จึงตั้งข้อหาใหม่เพิ่มเติม คือ ยุยงให้เกิดการกบฏภายในราชอาณาจักร และมีการกระทำเป็นคอมมิวนิสต์ หรือฝักใฝ่ในคอมมิวนิสต์ ออกหมายจับนายไขแสงสุขใส ด้วยเหตุผลว่า เป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังการเรียกร้องครั้งนี้ ซึ่งเขาได้เข้ามอบตัวในวันรุ่งขึ้น
เขาเฮฮามาด้วยกัน <laughs> ไม่สนับสนุนได้ไง คุณไขแสงแกก็ประเภทสสฝ่ายซ้ายเอาง่ายๆแล้วกัน แล้วลูกพี่แกก็ซ้ายคุณเล็งชัยการอะไรนี้
การชุมนุมคัดค้านการกระทำของรัฐบาลเริ่มขึ้นในวันจันทร์ที่ แปด ตุลาคม บริเวณลานโพมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็ทำงานตึกบนตึกโชคชัยนะ รุ่นน้องเนี่ยมาขอความช่วยเหลือถึงตึกเลย วัยรุ่นก็เล่าให้ฟังว่าอาจารย์บางคนไม่ยอมให้ยืมพิมพ์ดีดบ้างอะไรเนี่ย ไม่ยืมกระดาษขอกระดาษก็ไม่ได้อะไร พอไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องเรื่องนี้เรื่องเล็กแต่ ก็ช่วยเขานะฮะ ทั้งทั้งที่นายผมก็เป็นอเมริกันเขา ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วผมไม่ชอบรัฐบาลน่ะผมพูดตรงๆนะ
เป็นพลังที่นักศึกษาเขาจุดประกายขึ้นมา คือพูดกันตรงๆว่าให้เด็กมาสู้แทนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงว่าผู้ที่มีอำนาจและไม่มีไม่สามารถที่ใช้อำนาจได้
การประท้วง เริ่มขยายวงกว้างอย่างรวดเร็ว จีระบุญมาก ผู้เสียชีวิตคนแรกในเหตุการณ์ 14 ตุลา ศิษย์เก่าวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร ขณะนั้น เขาเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และกำลังศึกษาปริญญาโทที่สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ มีบุตรชายเล็กๆหนึ่งคนกับนางละเมียดบุญมาก
พอประท้วงกันก็ผลัดกันไปฟัง ไปฟังที่ธรรมศาสตร์ เพราะว่าพวกประสานมิตรศิษย์เก่าเขาไปประท้วงด้วยเพราะจะให้เป็นมหาลัย ตอนนั้นมันเป็นวิทยาลัยใช่ไหมฮะเขาก็ไปร่วมประท้วงด้วยเขาก็มาเล่าให้ฟังทุกวัน
ซึ่งคุณ ไม่รู้ว่าเข้าไปจะหาที่อยู่ที่อาศัยได้หรือเปล่า
แล้วพี่จะเข้าวันไหน